สวัสดีครับผมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทำดีรวยได้นะครับพบกับผมทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้เวลา 8:15 ทางช่องวัน 31 ครับ เช้านี้นะครับจะพาไปทานหมูปิ้งครับที่ร้านชื่อน่ารักว่าร้านหมูแข็งแรงของอดีตนักร้องที่ผันตัวมาขายหมูปิ้งในช่วงวิกฤตโควิดครับ หมูปิ้งหน้าตาน่าทานนี้นะครับเป็นหมูปิ้งที่พี่บอมเจ้าของร้านบอกว่าเป็นหมูปิ้งสูตรผีบอกที่ทำรายได้ดีมากขายได้1,500,000 บาทต่อเดือนครับเรามาคุยกับพี่บอมกันเลยครับ สวัสดีครับพี่บอมครับแนะนำตัวหน่อยครับพี่
สวัสดีครับผมบอมนะครับบอมธัญพัฒน์เจริญทรัพย์นะครับปัจจุบันครับเป็นเจ้าของร้านหมูแข็งแรงหมูปิ้งครับผม
จากนักร้องผันตัวมาขายหมูปิ้งได้ยังไงครับ
อาชีพผมเนี่ยก่อนหน้านี้ร้องเพลงครับก็ยังเป็นนักร้องยังมีร้องอีเวนต์บ้างร้องตามร้านอาหารบ้างตามร้านสถานบริการทั่วไปบ้างนะครับแล้วก็เจอโควิดเข้าไปเงินเก่าที่มันก็ไม่ได้มีเยอะใช้ไปใช้ไปก็หมดไปมันก็เลยต้องเริ่มคิดครับหาอะไรทำในช่วงนั้นแหละจุดเริ่มต้นมันมาจากตรงนั้นเลยคือดิ้นรนนี่แหละครับหาวิธีเอาตัวรอดในช่วงโควิดครับ
ความพิเศษของหมูปิ้งร้านหมูแข็งแรงอยู่ที่อะไรครับ
ใช้คำว่าหมูที่ทานเนี่ยจะเป็นหมูที่เป็นเนื้อเป็นชิ้นๆเลยครับไม่ใช่หมูบดไม่ใช่หมูสับไม่สับกับมันเสียบมันและเนื้อแยกชั้นอย่างชัดเจนแล้วก็ทานแล้วก็จะมีความรู้สึกหวานครับแต่รับประกันเลยว่าไม่มีหวานแบบโอ้โหหวานแบบโคตรหวานเลยไม่มีเราจะใช้คำว่ากลมกล่อมพอดีแล้วกันก็ยังมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์และที่สำคัญก็คือหอมกลิ่นเครื่องเทศด้วย
พี่บอมบอกว่าหมูปิ้งของพี่บอมเนี่ยเป็นสูตรผีบอกเพราะอะไรครับ
คือไอ้คำว่าหมูปิ้งสูตรผีบอกผมชอบพูดเล่นคือมันด้วยความว่าหมูปิ้งอ่ะคือผมทำขึ้นมาเองครับรสชาติอ่ะช่วงแรกๆผมใช้คำว่าผมเปลี่ยนไปเรื่อยอ่ะเพราะว่าผมกินไปก็เปลี่ยนไปจนครั้งที่แบบเอาออกขายแล้วครับก็ยังเปลี่ยนนะในช่วงแรกนะก็คือแบบไม่นิ่งอ่ะคือผมกินแล้วมันไม่ชอบไม่ชอบก็เปลี่ยนก็เลยคิดว่าเฮ้ยสงสัยผีบอกว่ะเปลี่ยนไปเรื่อยจนตอนนี้ไม่เปลี่ยนแล้วก็เลยชอบพูดเล่นกับเพื่อนเท่านั้นเองว่าเป็นสูตรผีบอก
ราคาหมูปิ้งอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ถ้าเราขายตามห้างสรรพสินค้าหรือ MRT หรือ BTS เนี่ยเราก็จะขายอยู่ที่ไม้ละ 12 บาทก็จะเป็นหมูที่มีมันแต่ถ้าเป็นหมูเนื้อล้วนเลยครับไม่มีการเสียบมันเข้าไปเลยก็จะขายไม้ละ 15 บาทแต่ตอนนี้ด้วยความที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะขยายตลาดที่แบบเข้าถึงทุกคนด้วยเช่นเราจะไปอยู่ตามตลาดไม่ว่าจะเป็นตลาดถนอมมิตรตลาดเพิ่มสินหรืออะไรก็ตามหรือตามริมทางที่กำลังดูอยู่ครับเราก็เลยทำเป็นหมูแข็งแรงมินิขึ้นมาก็จะขายแค่ไม้ละ7บาทเท่านั้นเอง
ตอนนี้ร้านหมูแข็งแรงยังไม่เปิดขายแฟรนไชส์นะครับซึ่งพี่บอมเนี่ยเป็นเจ้าของเองทุกร้านตอนนี้มีกี่สาขาแล้วครับ
ตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ 17 สาขา ก็จะแบ่งเป็นอย่างที่บอกเลยครับว่าจะแบ่งเป็นโซนที่แบบว่าอยู่ตามห้างบ้างนะครับ อยู่ตามรถไฟฟ้ารถไฟใต้ดิน แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีตามตลาดตามข้างทางบ้าง
17 สาขาเหรอครับโอ้โหแล้วยอดขายต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่
ก็ณปัจจุบันนี้ครับก็ยอดขายอยู่ที่ประมาณ1.5 ล้านต่อเดือน อันนี้บอกได้ครับเราเข้าระบบภาษีสรรพากรถูกต้องแล้วนะครับ
ว่ากันว่ากำไรจากการขายหมูปิ้งเนี่ยอยู่ที่ข้าวเหนียวเป็นเรื่องจริงไหมครับ
ถ้าสมมุติว่าตอนนี้ในรายการเริ่มไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายพวกข้าวเหนียวหมูย่างข้าวแดงข้าวเหนียวก็แพงคือทุกอย่างมันขึ้นหมดแหละครับแต่ถามว่าวัตถุดิบทั้งสองอย่างเนี้ยมันก็ควบคู่กันไปมันอยู่ที่การคำนวณต้นทุนดีกว่าถ้าเราคำนวณต้นทุนได้เหมาะสมค่าที่แต่ละที่เนี่ยมาคำนวณให้เหมาะสมผมว่ามันก็ยังไปได้อยู่ยังขายได้อยู่ครับไม่ต้องกังวลขนาดนั้น
หมูปิ้งมีการแข่งขันที่สูงมากครับทำยังไงครับถึงให้หมูปิ้งของเราเนี่ยโดดเด่นกว่าเจ้าอื่น
ความโดดเด่นของมันนะจริงๆแล้วนอกจากตัวเราเองที่จะต้องพยายามมี character ของเราหรือว่าใส่เข้าไปที่ตัวสินค้าของเราให้มันมีเอกลักษณ์เราก็ควรจะสร้างแบรนด์ของเราขึ้นมาเพราะว่าสังเกตได้เลยนะครับมันหลายๆร้านที่แบบบางทีอาจจะขายอยู่ตาม street food มันขาดอยู่อย่างนึงก็คือบางครั้งที่ไม่มีชื่อร้านเลยผมว่าเราสร้างตรงนี้เข้าไปด้วยเราอาจจะสร้างแบรนด์ด้วยแล้วก็สร้างความเป็นตัวตนของตัวเองเสริมเข้าไปครับมันจะได้มีเอกลักษณ์ขึ้นมาของร้านเรา
สำหรับคนที่อยากชิมหมูปิ้งร้านหมูแข็งแรงนะครับก็สามารถติดต่อไปได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับ ชีวิตไม่เคยติดหรู ติดแค่ชาบูกับหมูปิ้ง กินง่ายอยู่ง่าย